ตอนนี้เรามาคุยกันเรื่อง โควิดที่เกิดขึ้นใน อำเภอสมุยนะครับ ตอนนี้ผมผมนั่งอยู่ในโรงพยาบาลเกาะสมุย ที่ผมนั่งอยู่เนี่ยก็คือ พื้นที่ของโรงพยาบาลด้านหลังก็คือเป็นหาดที่ติดกับโรงพยาบาลนะครับ ยังมีผู้ป่วยที่โควิด positive อยู่ในโรงพยาบาล ก็จะอยู่ในห้องที่เป็น negative pressure ห้องที่ความดันเป็นลบเนี่ยหมายถึงว่าห้องนี้เขาจะดูดอากาศทั้งหมดไปกรองและทำความสะอาด แล้วก็ฆ่าเชื้อจะไม่มีเชื้อเล็ดลอดออกไปในสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นเขาอยู่ในห้องนั้นเนี่ยตึกนั้นที่เขาอยู่ก็ยังเป็นตึกที่ปลอดภัย เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ในตึกนั้นก็ปลอดภัย คนที่มาในโรงพยาบาลเกาะสมุยทั้งหมดก็ปลอดภัยครับ เพราะว่าไม่มีเชื้อกระจายออกมาในสิ่งแวดล้อมของโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่ที่ดูแลไม่มีการติดเชื้อ สิ่งแวดล้อมที่อยู่ในรอบๆตัวเขาปกติดีสบายดี แล้วถ้านอกโรงพยาบาลล่ะ ตอนนี้คนในเกาะสมุยทั้งหมดที่เราติดตามกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วย เรานัดมาทำสวอบหรือว่าหาเชื้อเนี่ยตั้งแต่เมื่อวาน ผลเป็นลบหมดทุกคน งั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็บอกให้รู้ว่ายังไม่มีการปนเปื้อนเชื้อเข้าไปในสิ่งแวดล้อม ไม่มีเชื้อในเกาะสมุย ซึ่งก็เหมือนกับทุกๆจังหวัดในประเทศไทย ถ้าคุณใส่แมสแล้วก็ไม่มีการไปสัมผัส ตัวใกล้ชิด ก็ถือว่าปลอดภัย เพราะฉะนั้นตอนนี้สมุยก็เหมือนจังหวัดอื่น เหมือนกรุงเทพครับ ก็คือเที่ยวได้ปลอดภัยบนพื้นฐานที่มี New Normal คือใส่แมสล้างมือทำความสะอาดมีระยะห่าง มาเที่ยวสมุยปลอดภัยครับ คนสมุยเองถ้าเมื่อมีคือมีความเสี่ยงหรือมีอาการเนี่ย ก็เข้ามาโรงพยาบาล เราก็มีการตรวจสวอบหาเชื้อตามมาตรฐานของประเทศเราแลบที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยของสมุยเองเนี่ยก็สามารถทำได้ที่โรงพยาบาลเกาะสมุยเอง ไม่ต้องส่งออกนอกเกาะ แล้วเราก็รู้ผลหลังจากทำสวอบเนี่ยประมาณ สาม ชั่วโมงก็รู้ผลแล้ว อันนี้ก็ทำให้เห็นว่ามาตรฐานแลบได้มาตรฐานเหมือนกันทั้งประเทศ ที่สมุยเนี่ยมีห้องความดันลบอยู่ สาม ห้อง แล้วก็มีห้องแยกอื่นอีกประมาณ สิบ กว่าห้อง เป็นความพร้อมที่เราเตรียมไว้อยู่แล้ว แล้วเราก็มีทีมสอบสวนโรค ตั้งแต่เขามาถึงสมุยจนกระทั่งเขาเกิดอาการเนี่ย เขาไปตรงไหนบ้าง แล้วตอนนี้เราขีดวงได้หมดแล้ว พอมีเกิดเคสแล้วเนี่ยการใช้ชีวิตของของผมเอง หรือว่าทีมชาวโรงพยาบาลเกาะสมุย หรือว่าคนสมุยเองเรายังใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยวิถี New Normal นะครับ ผมเนี่ยยังออกไปทานข้าวไปห้าง เมื่อวานนี้ยังไปทานหมูกระทะกับลูกๆอยู่นะครับ เที่ยวหาดต่างๆ ได้อย่างปกติมาก ตรงนี้ไม่มีเชื้ออะไรอยู่ข้างนอก เราใช้ชีวิตปกติครับ คนสมุยยังอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่า New Normal ได้มาตรฐานการ์ดไม่ตกทั้งเมืองเลยครับ ขอเชิญชวนนะครับว่าการมาเที่ยวอยู่บน New Normal นะครับ เรามีหน้ากาก เวลาเราเจอในชุมชนนะครับ หรือว่าอยู่ใกล้ๆกัน เราก็ใส่แมสนะครับ ถ้าเราไปสัมผัสสิ่งต่างๆ เราก็ล้างมือ ถ้าเราใช้วิถีแบบนี้ได้เนี่ย เราก็ไปที่ไหนก็ได้ในประเทศไทย รวมทั้งสมุยด้วยครับ ขอบคุณครับ